ก้าบสบายดีและสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมู่เพื่อนเบร์สุขุสุคนเนาะเมื่อนีก้กะมาพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องกับซองของบ่าวจันแนลเนาะพี่น้องเนาะโดยกะมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี้เนาะบ่าวจันอยู่ที่บ้านสีบีไลเนาะพี่น้องเนาะเมืองอสะพังท้องพี่น้องเลยโดยกะมีพ่อคนหนึงนะ่งเนาะในน้ำบ่าวจันมาเนะาะบ,บ,บ่ามีเอนะ่อครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาสนเนาะพ่นอาศัยอยู่กันสองเอื้อยน้องมาสนเนาะ โดยกับธนาครอบครัวเพิ่นกับขัดสนทุกอย่างนันนะพี่น้องโดยกับส่วนเรื่องเล่าทีเป็นยังไงน,นั่นเนาะว่าจันกันยังบ้หู้เถื่อนะพี่น้องเนาะโดยเถื่อแล้วกะเดี๋ยวว่าจันไปสอบถามบึงน้ำกันเลยพี่น้องเนาะว่าเพิ่นนี้เป็นอยู่กันจังไงเนาะคืออยู่กัน2องพี่น้องนพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวไปห้าไปส้มน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านศรีวิไลเมืองอาจสะพังทองกันเลยพี่น้อง เจ้านี่ก็เป็นพ่อที่เป็นคนที่ในน้ำปราจันมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทักทายเพื่อนำกันเจ้าสบายดีพ่อโดยขอโทษดนะพ่ออันพ่อซื่ออย่างเนาะเขาบุญยังบุญภูมบุญทวีเนาะโดยโดยพ่อบุญทวีพี่น้องเลยกคือครอบครัวที่พ่อในน้ำมาเนี่อันเพันเป็นยังไงพ่อทุกอยากขาดเขาดนี่แหละวอ๋อพันอยู่กันจะคนอยู่เพื่อนสองไอ้น้องอ๋ออยู่กันสองคนไอ้น้องโดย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 อันนี้อันนี้บ้านยังไร่ บัานศรีวิไลเมืองโอ้แข่งสนเขตเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าวาจันก็มาไกลพอสมควรพี่น้องเลยมื้อนี้ก็โดยเดี๋ยวอันเฮาไปเบิ่งไปชมนํากันได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนเพิ่นได้เนาะเพิ่นอยู่เฮือนจะพออยู่เฮือนอยู่เนาะเจ้าไปไปหาไปชมกันเลยเนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดเฮือนซานของเพิ่นเวทีหิ้วห้อยแล้วเนาะเจ้าก็นี่แหละพี่น้องเลยเฮือนเพิ่นกันรังน้อยๆเนาะเป็นลังหญ้ามุง แอมด้วยอ้ากระจาดเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยเดี๋ยวว่าจันทร์จะขึ้นไปทักทายเพื่อน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเพื่อนอยู่กันกินกันยังไงเนาะนี่เนาะเดินเจ้าสบายดีสาวเดินเขาขึ้นเนยเด้ขอเขาขึ้นเฮือนเนยเจ้าอ๊บโอ้เฮือนเพื่อนกับพี่น้องเนาะกระภาคเนาะกระภาคผู้พังไปเลยนี่โดยโดยเออ เจ้าอาขอโทษด้อยู่กันจะคนได้อยู่นี่อันอยู่สองคนสคนครับอันไผ่นออยู่สองคนกับไผ่อยู่เทือนนี่อยู่กับไอแต่อายไม่ได้อยู่ดอกอ๋ออยู่กับไอสองคนนี่เนาะโดยอันขอโทษด้อันว่าสาวนี่ซื้อยางนอซื้อแดงจ้าซื้อสาวแดงเนาะอายุจากปีแล้วสาวเจ็ดปีอายุ่สาวเจ็ดปีเนาะอันว่ายังบ่ท่านมีครอบครัวบ่ มเคยมีแล้วแต่เลิกแล้วคนลาวคือกันนี้เลยเออเคยมีอยู่เนาะไม่ดูมีผัวเมื่อก่อนแต่ว่ายังแต่ยังพันมีลูกเนาะมีแต่ผัวโดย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 เออเธอเอาอันอยู่น้ำกันจักปีอยู่กับผัวนี่มาหัดปีละอืมแต่ก็เป็นยังไงก็คืออันยาห่างกันฮะเป็นยังคือยาห่างกันนลยนะยาห่างก็คือแบบแต่กันบ่ได้แบบกับผัวนะโดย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  เม็ดต่างคนต่างบ่เข้ากันมาชั่นชาเนาะโดยก็ย uh ั่นเราคอยทุกเนาะเขาก็รวยอ๋อก็คือว uh ่าแหละเท่าที่เห็นเงี่ยโดยโดยอันขอโทษได้อันนี้นะเป็นเฮือนชาญของสาวเองบ่นี่นะขอองยเฮือนของไอ้นี่เนาะโดยอ่ขอโทษได้อันว่าพ่อแม่ได้สาวไปทางใดบ่เลยพ่อแม่์คอยมาเสียไปแล้วเสียไปแล้วอ๋อโดยขอโทษได้เนาะอันว่าสาวนี่ก็เป็นคนบ้านนี่เลยบ่ เออบ้านสีวิไลนี่เลยเออถื่ว่าญาติที่พี่น้องมีกันจยอะคนญาติพี่น้องไอเอื้อน้องของบ้านนี่แหละคันเทียนแล้วก็อยู่หน้าหลายอยู่มีแต่ลูกหลานเอออันแบบแบบอันอ,นนนอไอเอ,อ,อืเออ้อ,อน้องของสาวเองเลยเห็นนะมีกันจยอะคุ้นมีสามคนมีสามคนอันว่าสาวนี่เป็นคนที่เสไลน์นี่เป็นคนชุดทองเป็นคนคนหล่าเนาะหล่าสุดเออ,ถ,อถือว่าตอนนี้พ่อแม่ก็เสียกันไปแล้วเนาะแต่ว,ว่าอยู่กัน กับไอ้ครับอันนี้ไหนเนาะอ่ามีไอ้ไอ้ครับอันเป็นผู้ชายเพิ่อนปะเป็นผู้ชายเพื่อนอ๋อผู้หญิงแต่ขอมีเจ้าผู้เดียวเนาะผู้หญิงเนาะลูกหลาถือว่าอันไอ้เนี่มีครอบมีครัวแต่เบิดเนบ่เพิ่นฮะมีครอบมีครัวมาเลยเออาแต่ว่าไอ้คนนี้ยังบ่ทันล้มีไอ้อันว่าคนที่ห้องของเจ้านี่เนาะยังยังมีเนาะอืมโดยโดยโดยถือว่านี่ก็เป็นเฮือนชานเพิ่นเนาะ กอยู่กันแบบปูมกันนี่เ่าอันว่าอ้ายเอื้อยกะอันอ้ายเนาะไม่ได้อยู่สองหมื่นแล้วบม่ได้อยู่นะเพราะคอยอยู่ดอกอือโดยโดยถือว่ากับอันเพิ่นกับไปของเบี้ยของเพิ่นเนาะอืมอาชีพแต่ในมือพากันเห็ดยังอยู่อาชีพพากันเห็ดยังก่อนขายทำไมว่าขายเออถือว่าเกี่ยวเข่าอยู่เ่าช่วงนี้ช่วงนี้เกี่ยวเข่าเข่าป่าเขาลุงเขาดอกเออเกี่ยวซอยเพิ่นเนาะดแล้วกับเพิ่นเอาให้เข่าให้น้ามากินเนาะ อืมอ่ะเพิ่นจ้างอยู่เท่าไรบ้านเท่าไรอยู่พี่บ้านหาสิพันเนาะโอ้เลยเลยเลยบ้านหาสิพันพี่น้องก็เป็นเงินไทยกับประมาณร้อยกว่าบาทเนาะปรวันร้อยกว่าบาทร้อยหกเจ็ดสิบนี่แหละพี่น้องเลยโดยกลางค่ำกลางคืนมาอยู่กันไปได้อันนั้นมันมีพื้นมีพายอยู่บ่เขื่อนฮะนี่แหละใส่เนี่ยใส่ไพลโคมโอ้เอเบิ่งอยูะใส่เพโคมจ้ะเออใส่ไพลโคมนี่ใต้เนาะกลางค่ำกลางคืนมาเนาะ โอ้นี่ๆพี่น้องไตอันนี้พี่น้องออแต่ว่าพื้นภับ่มีเนาะโดยสิว่ากินข้าวกินน้ํากับหยังมื้อนี้มื้อนี้มากินข้าวไตมูเออซื้อเอาบ่ซื้อตลาดนั้บ่บ๊ายบอซือนนั่นค้านี่เออเจ้าๆๆเอาเอาคือนโดยอืมซื้อนําเพิ่นเนาะเจ้า thì là gìn các anh em thân này không à, anh hương, anh sàu, ở chỗ anh bung đã chắc bì này anh mương hay anh này anh bung riêng không ba và cả chú cha hay thì ma soi nó thì soi mà... à, thì anh được ตามสภาพที่เห็นเนะ <laughs> าะกะสังขากนนะนี่เนาะอันนี้เป็นอันนี้โอ้พี่น้องฝนตกมากกับช่งซีหัววัดบว์เ้าลันนี้เนาะก็เนี่ยไทยบอลอยู่บนนอนอยู่ได้สาวเด้อ <laughs> เออบอนนอนเพิ่นกระโบมี่ยังพี่น้องกระบมีผ้าพื้นเดียวกระมุงเนาะหมอนถือว่าโบมี่ยังเลยเนาะเที่เพิ่นเนาะถือว่าโอ้พอร่มฝนตกมันกะหัวโบว์เอาลนี่สาวเนาะ เออไปอยู่กันได้อันนีน <laughs> โ้โดยโดยแล้วเขาน้ำซับปลาได้สามีอยู่มีกินอยู่บ่เขาน้ำม,มีกินอยู่อืเทวดาซื้อเอาบ่เขาเออซื้อไอชิดแล้วมาซอยนะตอนนั้นโ,โดยโดยโดยแล้วก็ซอยแต่เข่าไม่แน่นเรากระไรอ๋อเขาก็บู๊คกันเนาะใ <laughs> ช่เลยแต่เขา่าไม่เราบุมาเลยเราหายไปเลยไปซอยทางอื่นเนาะ เออว่าจิตบ่อ๋อเจ้าเจ้าบอจิตอุทุมพรธรรมาซอยเข่าเธอหนึ่งแล้วเนาะอ๋อก็คือนี่ก็คิดนี่ก็ถือว่าว่าจิตอุทุมพรเขาได้มาสัมภาษณ์เธอหนึ่งแล้วนี่เนาะโดยโดยโดยอ้โอ้ยเนาะอยู่กันแบบนี้มันเข่ขาหน้าอันนี้บอทีบเข่าจะมันนี่ แต่ว่านึ่งเข่าหนึ่งน้ำมอยู่นี่เลยบ่นี่เห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ตารางคุณเลยเนาะถือว่ากังคำลังขึ้นมากเลยขึ้นหนาวบอบอแล้วนี่เนาะบาดยามหนาวเนาะเช้าจะถือว่าน้ำในได้ใช่นะ้ำอยู่น้ำกินเอามาจะใส่เอาน้ำเพื่อนป้าเอาน้ำเพื่นป้านี่เนาะถือว่าน้ำบนอาบบนในก็ไปขอน้ำเพื่อนอาบอยู่บ่ บอกแาบน้องสะอะเออเธออาบน้ำน ah ้องไ่อยากรบกวนเราหลายเงินผมมีซอยเหลือแล้วเนาะโอ้โหมีเงินซอยเหลือแล้วก็ไปอาบน้ำเก่งใจแล้วมาชันชาเนาะออกเคื่อนออกซ่านเท่าลรกับไม่อยากรบกวนเพื่อนมาชันชาเนาะโดยมีเท่าที่อยู่ได้น้อก็อยู่คือแบบ่อยากบุญไหวนะโดยโดยเจ้าถือว่าอันอัญโยนี่เศร้าอะไรนะเจ้ายาวเบามากินอัญโยเจ้านะซาเจตซาเจตแล้วเนาะโดยถือว่าก็เคยมีลูกมีผัวอยู่แต่ว่า พิ่นป้าก็จะห่างกันแล้วเนาะอ้ยน้อยสิโติว่าก็ยังยังมีลูกมีเต้าเนาะเจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีใครมาจีบมาหยังบ่บ่ัผู้ชายมกผู้ชายแล้วโดยๆๆเออกว่าอยู่ไปซี่ก็มีความสุขแล้วเนาะ่แล้วก็อืแต่ว่าแพี่น้องเอ้ฐานะครอบครัวก็ทุกข์ยากเนาะก็หาเากินค่หาด้วยตัวเองว่าซั่นเนาะเออ เลยเลยเลยพี่นอนะ้องเนาะเดี๋ยวมากะเคลื่อนหลังน้อยเนาะพี่น้องถ้าวัวยี้น้ำรับย้ำนอนกัอยู่ผู้เดียวก็คำเงินคืนกันใต้โคมมีมพื้นมีไฟพี่น้องเลยโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจโอเคเดี๋ยววันจันท์สิทธามไทยซั้นนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันจันทร์จะเอาเงินไปให้สาวซื้อกับข้าวกับน้ำกินเด้อสเส้อเสร็เดี๋ยวเบื้องต้นก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าจันซื้อซอยสาววอันซื้อไปเด็กพึนน่งนวดือว่าซื้อเขาซื้อน้ำกินเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเงินของพี่ใหญ่เจดีอยู่ต่างประเทศเพื่อแหล่เพิ่งฝากมาให้วัจนเนาะวัจนก็ได้เอามาอม,อมาอบให้สาวเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะกกขอบุญขอบคุณเพิ่นแน่ได้ปะ <laughs> ขอบใจได้พียย่ใหญ่เจดีเอ้ยเดยดวที่มาจ่ายเลือกับเพื่อนกับเบิ่งบ่มีนี่แหละเดยอ่าโอเคโอเคเนาะยังไงก็ สู้ๆแล้วย,ยู่ผู้เดียวกันเนาะอ่าทำเงินขึ้นกันทำอะไรระวังเนะาะผู้หญิงผู้หญิงกัอยู่ผู้เดียวพีนะ่น้องเลยโดยกะวาจันมือนี้กะวาจันกะสีสัมภาษณ์ซัมนี้ก่อนเลยพี่น้องเลยโดยกะเดี๋ยวจังไดกะให้กำลังใจเนาะสู้ๆเด้อ <laughs> เดี๋ยวลาก่อนมือนี้เนาะ <laughs> จ้าสบายดีสบายดีเนดะ้อกะโอเคพี่นอนะ้องเนาะอ่าวาจันก็ได้สอบถามไทยชีวิตการเป็นอยู่ของเพื่อนแล้วเนาะกะนี่แหละเฮือนซานเพื่อนพี่น้องเลยเพื่อนยู่ อแบบสิบว่าวายู่เพืดเดียวกันเม่นเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นนี่เอไปไปมามาว่าซั่นเนาะพี่น้องกันี่แหละพี่น้องก็เพิ่นก็อยู่กันเออ่มีพี่น้องอยู่3คนเนาะมีอ้ายเอ้ยน้องอยู่3คนแล้วก็เพื่อนซานเพิ่นก็นพ่อแม่นี่เสียไปแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวตอนนี้นะโดยโอ้ถือว่าเป็นผู้หญิงทีง่ว่าเออ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เคยมีลูกมีผัวอยู่แต่ว่าอยู่กันบ่ได้ว่าซนะั่นเนาะเพิ่นย้อนฐานะเพิ่นทุกข์ยากนีน่เนาะพี่น้องโดยที่าลูกผัวเพิ่นก็นเลยปลาเลยทิ้งไปว่าซั่นเนาะโดยก็ที่ไนะด้าข้าวน้ำสร้าปลาก็หาเกี่ยวข้าวเกี่ยน้ำเนะาะหาเงินหนักคำซื้อกินว่าซนะั่นเนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะโดยก็ถือว่าอ่าพื้นไพ่ก็บมนะ่มีเนาะกับคำกลางคืนอ่าอยู่กันแบบมืดนมืดเนาะพี่น้อง อีกเนี่ยเฮือนเพิ่นกำลังเลยเนาะพี่น้องเลยที่บอนจุบนหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเพิ่นกันอยู่นี้เนาะโอ้ดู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 พี่น้องเลยเจ้าถือว่าเป็นครอบอีครอบครัวหนึ่งที่ว่าคัดสนทุกแง่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะถือว่าพ่อแม่กับบูมีแล้วก็อยูไอ้เออยน้องก็ถือว่าไปมีครอบมีครัวบนแหละเนาะถือว่าสาวตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวแล้วพี่น้องเลยโดยอเนาะถือว่าเพื่อนเพื่อนกับ สุดชมพอสมควรพี่น้องเลยกับ <c oughs> อยากโอเคเนาะพี่น้องเนะาะถ้าพ่อแม่พี่น้องทานใดกนะัอยากซอยเดือบครัวเพิ่นกนะัทักขมาทาง่องของบจันได้เนาะพี่น้องเนะาะบ่อจันยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยโดยกับเฮือนชานบัดเพิ่นะกะอ่ผ่าพ่อแม่พี่น้องคิจารหน้าเบืองน้ำกันเนาะอ่ตามที่เห็นได้พี่น้องเนาะเฮือนชานเพิ่นกะนะนะโดยแต่ว่านี่ก็เป็นบ้านเมืองเนาะอันว่าซอยกันปุ๊บซอยให้เพิ่นเนาะให้พอได้ชนได้เศร้าพี่น้องเลยกนะ รวมตารางเฮือนชานเพิ่นกะสะอาดสะอ้างเนาะแต่ว่าเพิ่นกะทำความสะอาดดีอยู่พี่น้องเลยโดยเ <laughs> จ้ากะโอเคเนาะพี่น้องเนาะว่าจันทร์กัสซีน้ำเสนออ่ครอบครัวนี่สำนีก่อนพี่น้องเนาะอย่างไรกับผาพม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งน้ำกันเนาะโดยกะต้องขอบอุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งเบิดเนาะที่ให้การติดตามรับชมคลิปของว่าจันทร์แต่ต้นจนจบเน,น,นะนาะพี่น้องเนาะโดยบ่ความโฆษณาของว่าจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ว่าจันทร์เฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้าครักระสำหรับมื้อนี้วจันาร์กรสิขอดลาก่อนแล้วพี่น้องเนะาะไว้เจอกันใหม่ในมื้อหนาเดอ้อสำหรับมื่อนี้วจันรสิขอลกล่าวคำ่า,บาสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบอร์สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะเช้า